ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชาวัตถุมงคล หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญรุ่นพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก เนื้อกะไหล่ทอง มาให้พี่ได้บูชากันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผม ตามที่พี่ๆได้ทราบข่าวกันนะครับผม ณ ปัจจุบันตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา ก็ต้องบอกได้เลยว่า ราคาแรงมากแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยผมก็จะส่งให้พี่ดูสักสี่ห้าเหรียญนะพี่นะสำหรับ เหรียญรุ่นพญายูงทองที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษก ทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะพี่นะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ก็จะพิมพ์ที่ระลึก ประทายข้าวเปลือกไว้นะพี่นะ สติกเกอร์ก็จะติดไว้เป็นสติกเกอร์ พระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ เหรียญทุกเหรียญที่อยู่กับผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะพี่นะ รับประกันแท้ให้ทุกเหรียญครับผม แล้วก็ราคาเขาต้องบอกได้เลยว่าณปัจจุบันตอนนี้ราคา วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา แรงมากนะครับผม สำหรับเนื้อกะไหล่ทอง เหรียญรุ่นพญายูงทองนี่ถ้าถ้าเป็น TikTok นะพี่นะถ้าเป็น TikTok ก็ ราคาทะยานขึ้นไปหลักพันแล้วนะพี่นะถ้าเป็น TikTok นะแต่สำหรับผมก็จะมาแบ่งปันให้พี่ได้บูชากัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกะไหล่ทองใกล้ๆพี่นะ เนื้อกะไหล่ทองครับผมเห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะ เหรียญรุ่นพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญมาทายข้าวเปลือก อันนี้ปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะพี่นะ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินครับผม ด้านหลังก็จะเป็น บาทนะครับพี่นะบาทก็คือเครื่องอัฐบริขารของ พระกรรมฐานสายป่าครับผมเห็นไหมครับพี่สวยงามครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองพี่ สำหรับ ที่พี่ท่านไหนที่ สนใจที่อยากจะบูชา เหรียญพญายูงทองเนื้อกะไหล่ทอง กับผมพี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ ผมก็ต้องบอกได้เลยว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะตอนนี้นะพี่นะ ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากครับผมแล้วก็ราคาแรงมากครับผม เห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ สำหรับเนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะ เหรียญรุ่นพญายูงทอง ที่ระลึก งานบุญประทายข้าวเปลือก วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ ต้องบอกได้เลยว่าราคาตอนนี้ ขยับขึ้นสูงมากนะพี่นะสำหรับเหรียญรุ่นพญายูงทอง สำหรับเหรียญพญายูงทองเนื้อทองแดงลมดำที่อยู่ กับผมที่ผมทำคลิปไปใน อี พี ที่ผ่านมาก็ หมดเกลี้ยงเลยนะพี่นะหมดเกลี้ยงเลยครับผม เพราะว่าผมก็เปิดบูชาไว้ ไม่แรงครับผมไม่แรง ก็จับต้องได้พี่นะสำหรับชุดกระไหลทอง เนื้อกระไหลทองผมก็จะเปิดแบ่งให้พี่ได้บูชากัน ก็ราคาจับต้องได้พี่ถ้าหากสนใจที่จะบูชาก็ พี่ก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยพี่นะเห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามใกล้ๆครับพี่เห็นไหมครับพี่ เนื้อกระไหลทองนะพี่นะ ดูใกล้ๆครับผม กระไหลทองก็จะออกเหลือง สวยงามมากครับพี่ ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะณปัจจุบันตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากครับผม แล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นครับผม ขยับ ขยับขึ้นแบบแรงมากเลยพี่ แต่สำหรับชุดนี้ ผมก็จะมาเปิดแบ่งปันให้พี่ได้บูชากันในพลาที่จับต้องได้นะพี่นะราคาแบบ เอาเอาแบบเป็นว่าพี่สามารถเอาไปต่อได้ก็แล้วกันครับผม ดูใกล้ๆครับผมสวยงามไหมครับ เหรียญพญายูงทอง เนื้อกระไหลทองนะพี่นะ ดูความสวยงามของเนื้อกระไหลทอง สวยงามไหมครับ เหรียญทุกเหรียญที่อยู่กับผมรับประกันแท้ให้ทุกเหรียญนะพี่นะ รับประกันแท้ให้ทุกเหรียญครับผม ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาทั้งทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะพี่นะสำหรับเหรียญรุ่นพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก สำหรับเลขโค้ดก็จะอยู่บริเวณนี้นะพี่นะเห็นไหมครับพี่เลขโค้ด ด้านหลัง ก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขาร ของพระ กรรมฐานสายป่านะพี่นะ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจที่จะบูชานะพี่นะ พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะพี่นะ สำหรับ เหรียญพญายูงทอง ถ้าเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ราคา ถ้าเป็นเพจใหญ่ๆปล่อยก็จะปล่อยอยู่ประมาณเหรียญละพันพันบวกนะพี่นะ ขึ้นทะยานขึ้นเป็นพันเลยพี่สำหรับ TikTok นะ แต่ถ้าหาก สำหรับ Facebook ก็จะอยู่ แปดร้อย เก้าร้อย หรือว่าพันนะพี่นะ บางเพจใหญ่ๆที่ที่มีฐาน เอฟ ซี เยอะๆ เขาก็จะปล่อยราคาแบบ ราคาสูงครับพี่ แต่สำหรับผมผมก็จะเปิดแบ่งให้พี่ได้บูชากันในแบบ เอาแบบที่พี่ไปต่อได้ครับผม แล้วผมก็ สามารถหาวัตถุมงคลมา ให้พี่ๆได้ตลอดครับผม คือคือแบบเอา เอาอยู่ได้พี่ พี่ไปได้ผมก็ อยู่ได้ประมาณพี่ประมาณนี้นะผมก็คือ วินวินทั้งสองฝั่งครับผมผมก็จะเปิดแบ่งบูชาให้ในราคาที่ ไม่แพงมากครับผมจับต้องได้ สำหรับเหรียญพญายูงทอง เนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว สนใจที่อยากจะบูชานะพี่นะ พี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับพี่สวยงามนะครับเหรียญพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก วัดพระธาตุหมื่นหินนะพี่นะอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวัตถุมงคลของปู่มหาศิลา ที่ปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะพี่นะ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินครับผม เหรียญทุกเหรียญที่อยู่กับผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะพี่ ผมรับประกันให้ทุกเหรียญครับผม สวยงามนะครับ งามคักๆเด้อ ถ้าหากพี่สนใจที่อยากจะบูชานะ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สวยงามมากครับพี่เหลืองอลามดุจทองคำ สำหรับ เหรียญพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก เนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะกะไหล่ทอง สวยงามมากครับผม อืมหือ สวยงาม เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ น่าเก็บน่าสะสมนะพี่นะ เก็บได้เก็บนะพี่นะก็จะเหมือนกับผมนะ นะครับ ช่วงที่ผม ไป บูชา พญาเต่ามังกรมาช่วงนั้นน่ะผมไม่ได้เก็บ เหรียญพญายูงทองมาด้วยครับผมณปัจจุบันนี้ก็ต้องร้องบอกว่ารู้งี้รู้งี้อีกแล้วครับผม ถ้า ถ้าผมรู้ว่าเป็นอย่างนี้ ผมคง เก็บเหรียญพญายูงทอง มาตั้งแต่ช่วงที่ผมเอาพญาเต่ามังกรมารีวิวให้พี่ได้ดูกันครับผมณปัจจุบันตอนนี้ เหรียญพญายูงทอง ก็ได้รับความนิยม ไม่แพ้รายการอื่นๆนะครับผม สำหรับเหรียญพญายูงทอง เนื้อกะไหล่ทองครับผม สวยงามมากครับพี่ โอ้โหสวยงามจริงๆครับผม เหรียญพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก เนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะ สวยงามเหลืองอลามดุจทองคำพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว สนใจที่อยากจะบูชานะพี่นะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม เหรียญทุกเหรียญที่อยู่กับผม รับประกันแท้ทุกเหรียญครับผมผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีนะพี่นะ โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้ว สนใจที่อยากจะบูชา ก็สามารถติดต่อเข้ามา ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เหรียญทุกเหรียญที่อยู่กับผม รับประกันแท้นะพี่นะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะผม ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ